สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินจะมาทำน้ำพริกมาเลเซียรอบ2ค่ะติดใจคืออร่อยมากจากสูตรน้องจุ๊บแจงนะคะใหญ่นะคะ เมนูนี้นะคะ คนอินโดนีเซียและคนมาเลเซียจะนิยมกินกันค่ะ อร่อยมากจริง ๆ ค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ มินก็จะใช้พริกจินดาค่ะ และพริกชี้ฟ้าผสมกันนะคะ จะได้ไม่ต้องเผ็ดเกินไปค่ะ และยังเพิ่มสีสันให้กับน้ำพริกอีกด้วยนะคะ หรือใครชอบเผ็ดๆนะคะ ใช้แค่พริกจินดาก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วมินก็ไม่ได้ใส่นะคะ แต่เผ็ดมากเลยค่ะ รอบนี้นะคะมินก็จะใส่มะเขือเทศเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่าชอบมากๆ คือจะทำให้แบบว่าน้ำพริกนะคะนัวสุดๆเลยค่ะ ทุกคนนัวๆเปรี้ยวๆอร่อยกลมกล่อมค่ะทุกคนมะเขือเทศเนี่ยมีส่วนทำให้น้ำพริกอร่อยด้วยนะคะ ถ้าอยากให้น้ำพริกนะคะเปรี้ยวกลมกล่อมก็เลือกมะเขือเทศที่มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ หอมแขกหรือหอมแดงนะคะ ใช้ได้เลยค่ะจะใช้อะไรก็ได้นะคะนี้มินจะใส่เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ามินรู้สึกว่าหอมแดงเนี่ยทำให้น้ำพริกเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทอดปลาค่ะ ขั้นตอนนี้มีคนสงสัยเยอะมากว่าควรใช้ปลาอะไรดี จริงแล้วนะคะ ที่มินไปดูคนอินโดนีเซีย หรือว่าคนมาเลเซียมานะคะ เขาจะใช้พวกปลาเค็ม พวกตระกูลปลาแห้งหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ไปทอดก่อนค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ที่มีคนสงสัยก็คือ เราไม่ได้ใส่ปลาลงไปในน้ำพริกหรอ ไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ ทุกคน เราแค่เอากลิ่นจากน้ำมันเนี่ยไปผัดน้ำพริกค่ะทุกคน รสชาติของน้ำมันนะคะ จะออกเค็มๆนัวๆค่ะ มิ้นลองชิมแล้วนะคะ มันเป็นรสชาติจากปลาที่เราทอดค่ะทุกคน แล้วบางคนบอกว่าทำไมใช้น้ำมันเยอะจังเลย บอกว่าต้นตำรับเขาเยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้ลดแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะนำหอมแดงนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะนำไปทอดเลยค่ะ แต่รอบนี้นะคะ มินจะทอดให้ออกเกรียมๆแบบแห้งๆกรอบๆไปเลยนะคะแต่สูตรต้นตำรับเนี่ยมิ้นเห็นเขาไม่ได้ทอดเกรียมหรือว่ากรอบเท่ากับมิ้นนะคะ แต่มิ้นต้องการกลิ่นของหอมแดงค่ะมิ้นว่ามันหอมดีค่ะมิ้นก็เลยทอดให้มันเหลืองไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกสดที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกคนที่ทุกคนบอกว่าน้ำมันเยอะเนี่ยแต่มิ้นก็ใส่เครื่องเยอะเหมือนกันนะคะ น้ำมันนี่แหละที่ทำให้ตัวน้ำพริกเนี่ยอร่อยนะคะ ทุกคนมันจะออกแบบเค็มๆนัวๆจากปลาที่เรา ทอดไว้นะคะ แต่ว่าปลาเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ ย้ำว่าไม่ได้ใส่ปลาลงไปค่ะ ส่วนมะเขือเทศนะคะ เราก็ผัดแบบนี้เลยนะคะ พอสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ หรือว่าเราจะตำเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าคือมิ้นคิดว่าแบบน่าจะกระเด็นใส่ตาแน่ๆค่ะ เราก็จะปั่นเอานะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ ทุกคนแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ปั่นน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ถึงหน้าตาจะไม่น่ากินนะคะ แต่รสชาตินี่คือแบบ อร่อยสุดๆไม่อร่อยมินไม่มาทำรอบ2แน่นอน เพราะว่าขั้นตอนก็ค่อนข้างจะยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องนำมาผัดอีกรอบนึงนะคะ ในระหว่างที่เราจะผัดนะคะ เราก็จะต้องใส่กะปิลงไปค่ะ กะปิที่มินใช้วันนี้นะคะ มินใช้กะปิตาเรือใบฝาเหลืองค่ะ วันนี้นะคะ มินจะใส่ไปลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ปรุงได้ตามใจฉันเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็ใส่รสดีด้วยนะคะ ใส่ทั้งชูรสใส่ทั้งรสดีเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ย้ำนะคะ ก็คือเอาที่เราชอบจริงๆ รสชาติเนี่ยคือ เอาตามที่เราสบายใจเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยพอคลุกคลิกนะคะ มันจะได้ไม่ต้องติดกระทะเกินไปนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะคะ จริงๆมันก็สุกแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ผัดให้มันแบบ คือเราจะได้เก็บได้นานๆนะคะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน พอเคี่ยวไปได้สักพักนะคะ สุกเรียบร้อยนะคะ มินก็เอามาใส่ถ้วยเลยค่ะทุกคน เอาไว้กินได้แบบประมาณ 7-8 วันเป็น 10 วันเลยค่ะทุกคน ถ้าแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะบอกว่าน้ำพริกตัวนี้แหละค่ะที่กินกับใบมะละกอแล้วคืออร่อยสุดๆเลยค่ะ ใครที่กินใบมะละกอไม่ได้นะคะ ลองทำน้ำพริกตัวนี้นะคะ บอกเลยติดใจแน่นอนค่ะ อร่อยมาก กินกับน้ำพริกอย่างอื่นนี่คือไม่ได้แซ่บขนาดนั้นนะคะ ใบมะละกอ แต่กินกับน้ำพริกตัวนี้คือโคตรเข้ากันเลยจริงๆ คือแบบยอมรับเลยค่ะว่าอร่อยสุดๆ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะทุกคน ทำแบบที่มิ้นทำนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะทุกคน ก็มิ้นก็ลาไปก่อนนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ